หนึ่งวิธีเช็คครับว่าระบบย่อยอาหารของคุณดีหรือเปล่าครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาไขข้อสงสัยกันนะครับ หลายๆ คนอาจจะมีปัญหาเรื่องของท้องอืดแน่นท้องจุกเสียดแน่นนะครับ1วันไม่ขับถ่ายเลยน้องออยพี่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายช่วยพี่หน่อยนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับทักเข้ามาใน inbox ว่า 1 2 3 4 ขับถ่ายไม่ออกทำยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คุณต้องสังเกตตัวเองก่อนนะครับว่า 1 วันเนี่ยคุณขับถ่าย 2 ครั้งหรือเปล่าครับ 2 ครั้งนะครับตี 4ถึงเที่ยงวันคุณต้องขับถ่าย 2 ครั้ง ถ้าไม่ 2 ครั้งแปลว่าระบบย่อยอาหารของคุณมีปัญหาครับ วิธีแก้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือทานพืชผักผลไม้ครับที่มีไฟเบอร์สูง ไฟเบอร์สูงคืออะไรครับ พวกพืชผักผลไม้สีเขียว พวก ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่อะไรที่เป็นเบอร์รี่คะน้า บรอกโคลีอะไรอีกครับ พวกถั่วที่เป็นสีเขียว เพื่อพืชผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงนะก็จะไปช่วยนะครับ ช่วยขับ มันจะไปช่วยทำให้อุจจาระปัสสาวะนะครับจากเป็นก้อนแล้วก็หลุดออกมาครับ ที่อยู่ตาม ลำไส้เนาะมันก็จะชะล้างออกมาให้หมดนะครับง่ายๆเลยหรือว่าทานไฟเบอร์ครับไฟเบอร์นะครับที่ดีนะครับก็ต้อง